ทีเด็ดอีกหนึ่งคันครับที่พี่ดิมจะพามารับชม เป็นลูกค้าประจำของเรานะฮะ ทุกคันที่ออกมาต้องแต่งที่นี่ครับ BMW Series 4 หรือ 4 Series G22 นะครับ ตัวนี้เป็นล้อที่ Racespec สั่งมาไว้สต็อกใส่กับ BM Series 4 ได้แบบเป๊ะๆ fitment แน่นจัดที่นี่น่าจะเป็นร้านเดียวในประเทศไทยที่สั่งสเปคมาให้เพื่อนๆได้จับจองกันได้อย่างทันทีนะฮะ โอ้โห ระยะทางแป๊บเดียวครับ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ
To you. Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma
สวัสดีเพื่อนๆอยู่กับดิม Racespec กับ racespecwheel เพื่อนแท้กันรถอีกหนึ่งคลิปนะฮะ ทีเด็ดอีกหนึ่งคันครับที่พี่ดิมจะพามารับชม บอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของเรานะฮะทุกคันที่ออกมาต้องแต่งที่นี่ครับ ซึ่งคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันครับที่ลูกค้าไว้วางใจที่ Racespec แล้วก็ให้ที่นี่จัดให้บอกเลยว่าสุดมากๆ ตั้งแต่คันแรก Civic FK ฮะที่เราเคยทำคลิปไปตั้งแต่สมัยทำช่องแรกๆครับได้ยอดวิวเยอะมาก อีกคันนึงครับเอาผาดแต่งเต็ม อีกคันนึงครับเบรก GTS ใส่ Mustang โอ้โห นั่นก็สุดอีกหนึ่งคัน ซึ่งเป็นคันที่ 4 แล้วครับ ขอบคุณน้องตีมาก ๆ นะฮะ ลูกค้าประจำของที่ร้านนะฮะ ซึ่งวันนี้เอา BMW Series 4 หรือ 4 Series G22 นะครับ ตัวถังปัจจุบันนะฮะ มาให้ Racespec จัดให้ครับ บอกเลยว่าคันนี้ใช้งบประมาณอีกประมาณ 700,000 บาทครับ โอ้โห สุดจริง ๆ นะฮะ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะฮะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าคันนี้ทำอะไรกันบ้างครับธรรมเนียมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้พี่ดิมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ด้วยนะจ๊ะ ไม่เสียเวลาไปรับชมกันครับเพื่อนๆ ไป
To you. Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.
นี่เลยครับมาดูกันที่ล้อก่อนเลยครับนี่ล้อตัวนี้เป็นล้อฟอส2ชิ้นจากค่าย Bcforged ครับ ซึ่งลูกค้าไม่ได้สั่งตัดไว้นะ จะบอกให้ตัวนี้เป็นล้อที่ Racespec สั่งมาไว้สต็อก ซึ่งทำสเปคมาเนี่ยให้ใส่กับ BMW Series 4 G22 ได้แบบเป๊ะๆ ไม่ต้องลอง spacer fitment แน่นจัดเดี๋ยวเรารับชมกันว่าใส่มาแล้วจะแน่นจัดแค่ไหนฮะ ยางเลือกใช้เป็น Toyo proxes sport ครับ ยางคุณภาพระดับสูงจากประเทศญี่ปุ่นฮะ ขนาด 245 35 20 ที่ล้อหน้า 75 30 20 ที่ล้อหลังครับ บอกเลยว่าหล่อแน่นอนครับ ส่วนโช้คครับ KW V3 หรือ KW Variant 3 ครับ โช้ค strut coilover จากประเทศเยอรมนี ปรับได้ทั้ง bump และ rebound ครับ ตอบสนองการขับขี่ได้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานของผู้ใช้รถ ถือว่าเป็นที่สุดของโช้คแห่งการขับขี่ โดยเฉพาะในถนนเมืองไทยบอกเลยว่าตัวนี้คือที่สุดครับ ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องนึกถึงฮะ ในส่วนต่อไปนะครับนั่นก็คือชุด body part รอบคันครับ กระจังหน้าครับ แล้วก็wing หลังครับ diffuser นะฮะพร้อมชุดท่อไอเสียคาร์บอน ลิ้นหน้าคาร์บอนครับ หูกระจกคาร์บอนฮะคลีบฉลามคาร์บอนครับผมชายหลังคาร์บอนครับ โอ้โห เรียกได้ว่าจัดเต็มทุกสัดส่วนเลยทีเดียว และที่ไม่ได้กองโชว์ในตอนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าก็สั่งไว้ด้วยนั่นก็คือเบรก M Performance นะครับ ตรงรุ่น G22 นะครับ ซึ่งตอนนี้ของขาดอยู่แต่ว่าจะกลับมาติดตั้งเบรกอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวให้ทีมงานของเรานะครับทำงานติดตั้งแล้วก็ test ระบบ เดี๋ยวเราจะมารับชมกันอีกทีกันเพื่อนทีเด็ดสุดๆจริงๆ ไปนะฮะ
To you. Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
โอ้โห เสร็จแล้วครับเพื่อนๆนะฮะ เห็นเสื้อผมไหมเมื่อวานนะครับ เล่นเอาสะดึกเพราะว่าลูกค้าเนี่ยมาช่วงบ่ายแล้วก็จัดเต็มจัดหนักมากๆนะฮะ ลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของทางเรา เพราะฉะนั้นคือลูกค้าบอกว่าพี่ดีมครับ งั้นไม่เป็นไรทิ้งรถไว้1คืน เมื่อคืนเราก็บรรเลงให้ดึกพอสมควร แล้วก็เช้ามาเนี่ยเก็บรายละเอียดของงานอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์เป็นเรียบร้อยสำหรับซีรีส์ 4 G22 แต่งเต็มนะฮะ ต้องบอกเลยว่าหล่อลงตัวมากๆครับอ่ะให้ดูรถเลยให้ดูทรงรถนะครับ ล้อ BC Forged สเปคตรงฮะแน่น fitment แน่นเปรี้ยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเนี่ยเลือกใช้ยางที่หนาสักนิดนึง เพราะว่าลูกค้าจะเน้นคันนี้ใช้แบบ daily use นะใช้งานทุกวัน เพราะฉะนั้นจะเลือกไซส์ยางเป็น 245 35 20 หลัง 275 30 20 ครับ เพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่นะครับ แล้วก็โหลดด้วยโช้คสตรัทปรับเกลียวระดับโลกอย่าง KW Variant 3 บอกเลยว่าละมุนสุดๆครับ ล้อเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสเปคที่เราสั่งมาเพื่อรถ BMW แล้วก็ Benz อย่าง CLS หรือ E-Class โดยเฉพาะ Offset เนี่ยจะค่อนข้างบวกไม่เยอะมากครับ เพื่อให้ก้านมิติเนี่ยแอน fitment เนี่ยลงตัวครับ ล้อไม่ต้องใส่ปลอกกันสั่นใดๆทั้งสิ้นครับ สเปคตรงรุ่นนะครับ ที่นี่น่าจะเป็นร้านเดียวในประเทศไทยที่สั่งสเปคมาให้เพื่อนๆได้จับจองกันได้อย่างทันทีนะฮะ หรือใครอยากสั่งตัดเลือกลายก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยฮะ ส่วนชุด body part ครับ หล่อลงตัวไม่ซ้ำใครครับ แค่นี้ก็ลงตัวแล้วนะฮะ ไปดูความสวยงามของซีรีส์ 4 G22 คันนี้กันอีกรอบฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถอีกทีนึงครับเพื่อนๆ จะพาไปลองสักนิดนึงบอกเลยว่าหล่อโหดสะใจมากๆครับ เดี๋ยว สุดท้ายนี่นะพามาดู diffuser หลัง บวกชุดท่อก่อน โอ้โหบอกเลยว่าโหดขึ้นอีกเยอะมากครับ ใจละลายครับ ใครสนใจตกแต่งซีรีส์ 4 G22 ก็ปรึกษาสอบถาม Racespec ได้ครับ เรามีสินค้าไม่ว่าจะเป็นล้อยางโช้คชุดแต่งครับที่นี่จัดให้ครับ เดี๋ยวเจอบนรถกันอีกรอบฮะไปดูความสวยลงตัวกันก่อนไป
To you. Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you. I'm free. Oh, and I'm loving all that you do. Can't you see that I'm crashing right into you? I've never felt so alive in my life. 'Cause you make me come to life every time. I'm free. Oh, and I'm loving all that you do.
โอเคเพื่อนตอนนี้เราอยู่บนซีรีส์ 4 G22 ครับ น้องจมูกโตลำงามนะฮะ ยิ่งนับวันยิ่งหล่อขึ้นเรื่อยๆครับ จริงๆด้วยรูปลักษณ์ด้วยภาพลักษณ์ของเขาเนี่ย ผมว่ามันเป็นรถที่ลงตัวมากๆรุ่นหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า กระจังหน้าก็อาจจะยังไม่ได้โดนใจใครหลายคน แต่ว่าผมว่ามองไปมองมามันก็สวยลงตัวไปอีกแบบนะกำลังเครื่องยนต์เนี่ยกำลังดีครับผมด้วยแรงม้าที่ให้มาถึง 258 แรงม้าครับ ต้องบอกอยู่ว่ามันเป็นรถที่ขับสนุกครับ มันไม่ได้แรงกระโชกโคกฮากแต่ว่าเวลาเราส่งคันเร่งลงไปเนี่ยนะฮะมันก็พร้อมที่จะยานไปข้างหน้า แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่หลังพวงมาลัยเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งคันนี้ครับต้องบอกนิดว่าแอบหมกอีกนิดนึงครับ ด้วยการเติมกล่อง Race Shift ครับ กล่องพ่วงเพิ่มแรงม้า ตัวท็อปสุดเลยรุ่น GTS Black ครับ เพิ่มแรงบิดแรงม้าได้มากขึ้นถึง 35% รับประกันยาวนานถึง 5 ปีครับ แล้วก็ทุกวันนี้นะฮะ ปรับง่ายมากมีแอปพลิเคชันให้เล่นด้วย แต่ว่าตอนนี้พี่ดีมปรับอยู่ในเบอร์ 7 ก็คือเบอร์ที่แรงที่สุดของเขาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองพร้อมกันสำหรับซีรีส์ 4 G22 นะครับก็จะมีโหมดในการขับขี่เนี่ยอยู่ 3 โหมดด้วยกันนะครับนั่นก็คือโหมด Eco Pro ก็จะเป็นแบบโหมดที่แบบเน้นประหยัดพลังงานนะฮะใช้งานทั่วไปนะครับ ส่วน Comfort ก็คือจะเป็นโหมด normal นั่นแหละ ก็คือใช้งานปกติครับ แล้วก็โหมดที่ขับขี่สนุกที่สุดนั่นคือโหมด Sport ครับผม ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาอยู่ในโหมดสปอร์ตกันเลยนะฮะ เฮ้ย เตอร์พี่ไม่ได้ออกนี่มา เตอร์มีตังค์ปะ What the fuck? มีนะ มีนะ มีไหมมีไหม เออ กูไม่ได้ตังค์มาสักบาทเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวจะขึ้นทางด่วนไม่ได้เอาตังค์มาสักบาทแล้วโอ้โหตายแล้วเกือบไปดีนะน้องเตอร์เอามานะฮะเฮ้ยเดี๋ยวครับช่องครับช่องครับช่องโอเค เอาผ่านฟรีนี่ว่า ไปอ่ะครับลองเลยฮะ โอ้โห ระยะทางแป๊บเดียวครับ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ ถือว่าโอเคมากครับ จริงๆรถลูกค้าเนี่ยยังเพิ่งรับรถมาใหม่ๆครับน้องตีก็น่ารักมากครับให้เอาเรารถมาทดสอบครับซึ่งเพราะนั้นคือการทดสอบของพี่ดิมก็อาจจะลองอัตราเร่งครับดูว่าเฮ้ยมันเพิ่มขึ้นประมาณไหนนะครับเพราะว่ารถพี่ดิมใช้ G20 ตัว 330i อยู่เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์จะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับแรงม้าเท่ากันฮะใช้ได้เลยขับสนุกมากครับโช้คอย่าง KW Variant 3 เนี่ยนะฮะมันเป็นโช้ค ที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับถนนเมืองไทยที่สุดเลยนะครับนุ่มนวล firm แน่นนะครับบวกกับงาน setting ระดับมืออาชีพที่ Respect แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า อวยตัวเองชิบหาย <laughs> ล้อเล่นแน่นอนครับงาน setting เป็นสิ่งสำคัญโช้คดีแล้วงาน setting ก็ต้องถูกต้องครับโช้ครับประกันยาวนานถึง2ปีด้วยกันฮะส่วนเรื่องความสนุกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยฮะขับสนุกมากๆครับรถเนี่ยกำลังเนี่ยมีอยู่แล้วบวกกับกล่องเพิ่มแรงม้าจากทางค่าย Redshift ไปเนี่ยทำให้ขับสนุกยิ่งขึ้นไปอีกถึง 20-30% ด้วยกันน่ะต้องบอกงี้ว่าเฮ้ยแค่นี้มันก็พอแล้วอ่ะอยู่บนทางด่วนใช้ความเร็วก็ไม่แข่งครับ แล้วก็ไม่โยนฮะเนี่ยครับพอเจอในถนนที่แบบในเมืองเจอรอยต่อถนนเนี่ยเก็บได้เนียนมากๆครับ นะทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะเป็นเพราะคันนี้เลือกใช้ยางที่เป็นยาง oversize ขึ้นไป1เบอร์ด้วยนะครับทำให้รถเนี่ยมีความนุ่มนวลมากๆครับเพราะฉะนั้นคือใครที่แบบเฮ้ยมีแม่บ้านขี้บ่นนะครับโช้คตัวนี้มันแม่ลองในคันไหนก็ประทับใจในคันนั้นครับซีรีส์ 4 G22 เป็นรถที่แบบขับดีมากๆครับใครที่แบบมองหารถสปอร์ตคูเป้ใน rate ราคา 4 ล้านกว่าๆครับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นครับตอนนี้ก็อุปกรณ์ตกแต่งก็มีมาอย่างครบครันแล้วนะฮะใครสนใจที่อยากจะตกแต่งเห็นคันนี้แล้วชอบและโดนใจก็แวะมาที่ Respect ได้ครับล้อ Max เรามีให้เลือกหลากหลายแบรนด์คุณภาพระดับโลกที่นี่น่าจะเป็นร้านที่มีล้อ Max ใส่รถ BMW เยอะที่สุดเจ้าหนึ่งในประเทศไทยพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งอย่างอื่นอย่างครบครันครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับสุดท้ายกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้เหมือนเดิมครับลาไปก่อนครับคิดแต่งรถคิดถึง Respect ครับสวัสดีครับ
To you. Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling?